こんにちは KannaPo です สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Harry Potter Magic Awaken อ้าว ทุกคนอาจจะเห็นข้างหลังภาพแล้วครับ ใช่แล้วครับ นี่ตอนนี้ Harry Potter ของเรานั้นก็มาเข้าสู่กับกิจกรรมฮาโลวีนกันนะครับ ตอนนี้เนี่ยถ้าคุณมาดูทางด้านขวาของผมนี้ก็จะมีรูปฟักทองแล้วก็รูปค้างคาวบินแป๊บๆๆๆอยู่อย่างนี้ ใช่แล้วครับ กิจกรรมฮาโลวีนฮอกวอตส์ฮาโลวีนซึ่งไอ้บอร์ดตรงเนี้ยมันจะเปิดตอนวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมก็คือเป็นวันฮาโลวีนนะ เอาง่ายๆก็คือกิจกรรมบางอย่างอย่างสามกิจกรรมเนี้ยจะเปิดตอนฮาโลวีน ตอนนี้ก็จะมี login เจ็ดวันได้ของ ซึ่งว้าวคุ้มมากเลยนะครับเนี่ยได้เพชรส้มตั้งสามร้อยเนี่ยกับการ์ดที่ Adventure Card ที่ผมยังไม่รู้ว่าเอาไปทำอะไรนะ แล้วก็มีกิจกรรม The Puzzling ตรงนี้นี่พอเรากดปุ๊บจะมีคำใบ้ให้เราไปตามหานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมเฉลยเลยแล้วกันนะครับ ว่ามาอยู่ตรงไหน ตามผมมาเลยครับฮึบนี่ครับ ซึ่งคำใบ้ของเราเนี่ยจะบอกว่านี่เราก็จะพบกับแดเนียลที่อยู่ตรงสะพานนะครับ คอยรักเขาอยู่ คอยรักใครก็ไม่รู้ โดดเดี่ยวเดียวดาย อยู่คนเดียวบนสะพานคนเดียว พอเรา interact เข้าไปปุ๊บก็จะเจอหน้า cutscene แล้วเราก็จะได้คุยกับแดเนียลนิดหน่อย
Hi. Mm-hmm.
ผมจะข้ามตรงส่วนนี้ไปนะครับ ให้คุณเอาไปอ่านเองนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจ เดี๋ยวจะไปอย่างรวดเร็วกันเลย เรียบร้อย ทีนี้เราก็จะได้ชิ้นส่วน puzzle มาชิ้นหนึ่งแล้วครับ แค่นี้เอง ซึ่งในชิ้นส่วน puzzle เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวมันจะมีชิ้นส่วนใหม่อีกในอีก ห้าสิบเอ็ด นาทีนะครับ จากเวลาของผม ก็คิดว่าน่าจะเป็นช่วงตีสี่นะครับ ก็คือถ้าเกิดคุณตื่นมาแล้วมาเจอคลิปนี้ คุณก็น่าจะมี อ่าเขาเรียกว่าอะไร คุณก็น่าจะมีแบบชิ้นส่วนให้ต่อประมาณสองชิ้นละ ซึ่งชิ้นแรกเนี่ยผมบอกให้แล้วว่าเป็นแดเนียลที่อยู่บนสะพานนะ แต่ชิ้นที่สองนี่ผมยังไม่รู้เนาะ ก็เดี๋ยวถ้าเกิดมันยากเกินไปอะไร เดี๋ยวผมจะทำคลิปบอกทีหลังเนาะ หรือไม่ก็อาจจะบอกใน community ในช่อง YouTube เอา อ่ะ ทีนี้หลักๆของผมเนี่ยที่ผมมาทำคลิปเนี้ยผมจะมาให้ดู gameplay เต้นนะครับ ซึ่งคราวนี้มันจะมีกิจกรรมกิจกรรมหนึ่งก็คือ Halloween Theme Dance เอาง่ายๆก็คือเป็นกิจกรรมที่เราจะต้องเต้นสู้กับพวก companion นะครับ ทีเนี้ยมันจะมี companion ตัวหนึ่งที่คุณน่าจะเต้นแล้วลำบากชีวิตอยู่ก็คือตัวไอวี่ ตัวไอวี่เนี่ยจะใช้เพลงใหม่เลยเนี่ย New Dance Flight of the Thestral ห้าดาว ห้าดาวด้วยนะครับ ห้าดาว ซึ่งไอวี่เนี่ย เวลาเต้นเนี่ยมันจะทำคะแนนอยู่ที่ประมาณเจ็ดแสน อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเข้ากิจกรรมให้ดูก่อนนะครับว่าเข้ายังไง อันดับแรกเข้าที่ห้องเต้นนะครับนี่ โอ้โหอย่างสวยครับห้องเต้นดูสิครับข้างบนฟ้าผ่า มีฟักทองโบยบินเต็มไปหมดอย่างกับอยู่ในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์ตอนช่วงเทศกาล ฮาโลวีนตอนที่อ่าคุณครูควีเรลนั้นเขาปล่อยโชว์ออกมาครับก็นั่นแหละครับ คล้ายๆอย่างนั้นเลย โหเห็นแล้วหิวเลยครับเนี่ยตอนนี้ที่ผมอัดคลิปอยู่นี่ก็ประมาณตีสามกว่าๆเห็นแล้วอยากกินข้าวเลย โอเคเราเข้าเรื่องกันดีกว่า นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้คือที่เราจะ อ่าสู้กับเต้นเต้นสู้ไม่ใช่สู้เต้นสู้นะครับเต้นสู้กับพวก companion ครับซึ่งนี่ผมผ่านละ companion ตรงนี้ ทีเนี้ยเพลงใหม่เนี่ยผมบอกได้เลยว่ายากมากเพลงใหม่ <laughs> กว่าผมจะเล่นให้ได้แบบว่าชนะไอวี่เนี่ยโหก็ลำบากชีวิตอยู่นะคือไอวี่อ่ะคะแนนมันประมาณเจ็ดแสนใช่ไหม อันนี้คือไม่ all perfect นะครับเอ่อ X มันได้ excellent ประมาณตัวเดียวอ่ะผมได้ประมาณเจ็ดแสนเก้า นั่นหมายความว่าคุณน่ะ ห้ามพลาด combo ตรงกลางกลางเพลงเด็ดขาดถ้าคุณพลาด combo ตรงกลางเพลงเมื่อไหร่อ่ะคุณจะได้ประมาณสี่แสน คุณสามารถพลาดตอนช่วงแรกได้แล้วก็ไม่พลาดเลยหรือพลาดช่วงหลังได้ ก็คือตอนแรกกับตอนกลางห้ามพลาดแล้วไปพลาดช่วงหลังได้มีโอกาสผ่าน เหตุผลว่าทำไมถึงพลาดช่วงแรกกับช่วงท้ายได้แล้วห้ามพลาดช่วงกลาง คือระบบเต้นเกมเนี้ย มันมี combo เว้ย มันเป็น combo คือ combo ของเพลงอ่ะมันจะคูณแต้มครับและทีเนี้ย ถ้าเกิดเราพลาดตรงกลางๆเนี่ย combo หายครับ พอพอ combo หายปุ๊บเนี่ยคะแนนที่เราจะขึ้นเนี่ยก็จะน้อย เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราพลาดตอนแรกๆเนี่ยมันยังไม่มี combo มันยังไม่มี combo เอ่อ combo ยังน้อยอยู่อ่ะก็คือยังไม่เป็นไร แล้วเราก็มาเล่นให้ดีในช่วงตอน อ่ากลางๆแล้วตอนท้ายก็ก็คือคะแนนก็ยังคูณอยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เจ็ดแสนกว่าๆอยู่หรือว่าเราเล่นดีตั้งแต่ต้นกลางแล้วมาพลาดตอนท้ายๆจริงๆเนี่ยก็มีโอกาสได้อยู่เพราะว่าเราทำคะแนนตอนคูณเนี่ยไว้ได้ดีแล้ว เราพลาดตอนท้ายก็มีปัญหาอะไร แต่พอเราพลาดตรงกลางเงี้ย แบบ combo สองร้อยพลาดปุ๊บอ่าแล้วก็มาทำสองร้อยใหม่เงี้ยมันคูณไม่ต่อเนื่องอ่ะ มันก็เลยทำให้คะแนนอาจจะไม่ถึงได้ โอเคทีเนี้ย เดี๋ยวเราจะไป เปิดเพลงใหม่กันดีกว่าว่าเพลงใหม่มีจังหวะในการเล่นยังไงซึ่งผมทำแบบ all perfect ไว้ให้แล้วผมเต้นกับคู่หูใน อ่ากิลของผมเอง เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวเราจะไปรับชมก็ได้เลยครับ ถ้าหากว่าคุณชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้และหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้ว กดเลยครับ ติดตามผมช่อง KannaPo และอย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอ เพื่อที่จะให้เป็นกำลังใจในช่องเล็กๆของผมด้วยนะครับ